คราวหนึ่งในการเสด็จเยี่ยมราษฎรทางภาคเหนือในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยสมเด็จพระพันปีหลวงและกรมสมเด็จพระเทพได้ทรงแวะประทับค้างคืนที่หน่วยราชการแห่งหนึ่ง ทรงคุ้นเคยกับบรรดาพนักงานและเจ้าหน้าที่เพราะได้เคยเสด็จไปประทับที่นั่นมา 3-4 ครั้งแล้ว คราวนี้หน่วยงานราชการก็ได้มีเวลาเตรียมตัวรับเสด็จค่อนข้างนานจึงได้เตรียมต้นไม้ไว้ให้ทรงปลูกอันเป็นประเพณีที่นิยมปฏิบัติสืบกันมาทั้งในต่างประเทศและประเทศไทย เท่ากับเป็นการเน้นให้ประชาชนได้รู้สึกถึงคุณค่าของต้นไม้โดยต้นไม้ที่หน่วยงานราชการนั้นได้เตรียมไว้ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปลูกได้แก่ต้นมะขามหวานเพชรบูรณ์ซึ่งยกย่องกันว่าเป็นพันธุ์มะขามหวานรสดีที่สุดและราคาแพงที่สุด ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งกับท่านผู้อำนวยการหน่วยงานแห่งนั้นว่า ให้ปลูกมะขามเหรอ นี่คงจะเห็นฉันตัวโค้งๆงอๆเหมือนมะขามหรือไง ท่านผู้อำนวยการถึงกับตัวสั่นเมื่อกุมสติได้จึงกราบบังคมทูลพระกรุณาว่า พระราชอาญาไม่พ้นเกล้ามะขามนั้นเป็นไม้ใหญ่ที่แข็งแรงคงทนอายุยืนมาก ก็ประสงค์ว่าอยากจะเห็นใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญมีพระชนมายุยืนนานเป็นที่พึ่งแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าและราษฎรชาวบ้านให้นานแสนนานพะยะค่ะ ต่อมาถึงวาระที่กรมสมเด็จพระเทพจะทรงปลูกบ้างโดยต้นไม้ที่หน่วยงานราชการแห่งนั้นได้จัดเตรียมไว้ให้ก็คือต้นส้มโอ กรมสมเด็จพระเทพรับสั่งด้วยพระพักตร์ยิ้มแย้มสดชื่นว่า นี่คงจะเห็นฉันอ้วนตุสมเป็นส้มโอละสิ ท่านผู้อำนวยการหน้าซีดนึกเคืองอยู่เหมือนกันที่ลูกน้องฝ่ายจัดหาช่างกระไรไปเลือกส้มโอมานั่งคิดหาทางออกอยู่ครู่หนึ่งแล้วกลั้นใจกราบบังคมทูลต่อไปว่า พระราชอาญาไม่พ้นเกล้าที่น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมให้ทรงปลูกส้มโอก็เพราะชาวบ้านอำเภอนี้ถือว่าส้มโอคือบ่อเงินบ่อทองพะยะค่ะ ปีปีหนึ่งทำเงินเป็นสิบสิบล้านขึ้นชื่อว่าส้มโอจังหวัดไหนๆก็สู้ของที่นี่ไม่ได้เป็นสมบัติอันล้ำค่าทางเกษตรพะยะค่ะก็อยากจะให้พระบารมีคุ้มเกล้าอย่าให้ส้มโอที่อื่นมาแย่งเอาตำแหน่งยอดส้มโอไปจากที่นี่พะยะค่ะ รับสั่งต่อด้วยอารมณ์ขันว่า รับรองต้องตุ้มตะตุ้มตุ้ยเหมือนคนปลูก พระราชดำรัสประโยคนั้นก็เป็นอันรู้กันไปทั่วทั้งจังหวัดบรรดาปู่ย่าตายายเมื่อได้ยินได้ฟังก็น้ำหูน้ำตาไหลปิติปลาบปลื้มว่าทรงเป็นกันเองกับชาวบ้านจริงๆไม่ถือพระองค์เลย และทรงมีพระอารมณ์ขันอย่างนึกไม่ถึงอย่างเล่าขานกันต่อมาอีกหลายปีเพราะเมื่อใครได้ไปเห็นส้มโอต้นนั้นเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลรักษาก็จะเล่าให้ฟังด้วยความชื่นชมโสมนัสและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของกรมสมเด็จพระเทพอย่างไม่เสื่อมคลาย